สวยวัดป่าภูทับเบิกนะคะเพื่อนๆ
เห็นเลยก็เขียน
นี่ค่ะ
เขาต้องใช้คำว่ากรุณาเลยนะ เปิดแต่ตรงนี้ก็จะต้องไหว้ตรงนี้ด้วย
ค่ะค่ะเดี๋ยวหนูไปตรงนู้นค่ะจะไหว้ตรงนี้ก่อนขอบคุณค่ะ
แล้วเปิดแล้วประตูตรงนั้นเปิดแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะหนูจะขึ้นไปเราจะเดินขึ้นไปบนที่มหาธาตุเจดีย์นะคะ ด้านบนเนี่ยค่ะ วัดป่าภูทับเบิก ด้านนี้เป็น เอ่อ ข้างบนสุดนะคะ โอ้ยเหนื่อย เป็นพระนอน องค์ใหญ่มาก สร้างยังไม่เสร็จดีนะคะเพื่อนๆ เออมืดจริงๆที่เขาว่าอะไรย้อนแสง คนเยอะแยะเลยนะคะ คนเยอะมากมากราบไหว้บูชาพระกัน ข้างบนเขาเดินขึ้นมา